นักเรียนเคารพ
อ่าวันนี้วิชาศิลปะอีกแล้วนักเรียนชั้นปอะไรครับ เราเห็นผลงานของเพื่อนหรือยังที่เราดู เราคิดว่าเราจะทำสวยกว่าไหม อ่าวันนี้นะครับคำสั่งก็คือ ให้นักเรียน วาดภาพ เอ้ยปั้นภาพสัตว์และก็ปั้นภาพผลไม้ที่เราชอบนะให้คิดไว้นะดินน้ำมันของเรามีแล้วครบทุกคนวันนี้หัวหน้านาโนจะปั้นรูปอะไร
มังคุดกับกระต่าย
มังคุด น้ำขิงล่ะ
เราจะปั้น
ปั้นอะไรคิดไว้นะเราปั้นอะไรจ๊ะ ปั้นอะไร เต้ปั้นอะไรพี่เต้
ปั้นกิ้งก่าครับแล้วก็สตรอเบอรี่
กิ้งกา อ่ายิปซีปั้นอะไร
ช้างกับ
น้องอาเราปั้นอะไรวันนี้
แตงโมกับนกสีม่วงช้างกับแอปเปิ้ล
อ้าว เธอปั้นอะไรวันนี้
วันนี้ปั้นสับปะรดกับไดโนเสาร์
โอเค ปอนปั้นอะไรครับปอนปั้นอะไรวันนี้
ปั้นมะพร้าวกับ ฉลามครับ
อ่า ไข่มุกปั้นอะไรไข่มุก
ปั้นหมูกับองุ่นค่ะ
หมู ปั้นอะไรครับ นาโนปั้นอะไร
จีเมล
จีเมลโทษที
มะม่วงกับนกค่ะ
อ่าปั้นสวยๆนะ
ว้ามะม่วงจีเมลสีม่วง
อ่า กลุ่มสาวสวยประจำห้อง
โอ้
บาวิวบายบายเพื่อนๆใน YouTube หน่อยบาวิวจะปั้นอะไร
ปั้นองุ่นกับผึ้งค่ะ
เบาหวานละครับเบาหวานจะปั้นอะไรครับ
ค่ะ
เบาหวานปั้นอะไร
ปั้นส้มกับงูค่ะ
เบาหวานมีพ่อชื่ออะไรครับ
ความดันค่ะ
โอ้จินตลาล่ะปั้นอะไรวันนี้
ปั้นสตรอเบอรี่กับแมว
โอ้วันนี้ไม่ไปออกคอนเสิร์ตเหรอจินตลา ไหนลองร้องแตงโมให้ฟังหน่อยสิแตงโมแตงโมมาแล้ว เอาปั้นนะครับพี่น็อตปั้นอะไรวันนี้พี่น็อตกลุ่มพี่น็อต ปั้นอะไร
มังคุด
มังคุดพี่ก้าวล่ะ
โอ้ยว่าอะไรได้บ้างอ่ะ
โอ้พี่ก้าวเลยเอากลุ่มนู้นล่ะปั้นอะไร
ไม่รู้ค่ะผลไม้
คิดนะคิดนะเดี๋ยวเรามาดูผลงานนักเรียนกันนะครับวันนี้รอให้ผลงานวันนี้นักเรียนชั้นปอะไรนะครับจำไม่ได้ อ่าได้ปั้นผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้แต่ละกลุ่มออกมาชี้ผลงานตัวเองหน่อยอ่ากลุ่มนาโนมาเลยครับของใคร ปั้นรูปอะไร รูปอะไรครับ
กระต่ายแล้วก็มังคุดค่ะ
กระต่ายกับมังคุดน้ำขิงล่ะ ขิงอะไรน้ำขิงคืออะไร
ทุเรียนกับกระรอกค่ะ
ทุเรียนกับ
ทุเรียนกับปลาค่ะ
ไหนกลุ่ม ไข่มุก ของไข่มุกคือตัวอะไรบ้างวางไว้เลยค่ะ
ครูหนู อันนี้เป็นหมูแต่เพื่อนบอกว่าพยูนนะครู
มันคืออะไร อ๋อหมูกับพายุไม่เป็นไร
องุ่น
อีเมลล่ะ
ของหนูนกแก้วกับสตรอเบอรี่
เอาหนูหมูกับองุ่น
แก้วสตรอเบอรี่โอเค
ฟ้า
กลุ่มยิปซีโนอา
ครูเหลือฟ้า ฟ้ายังไม่ได้นั้นเลยครู
เอาฟ้าของฟ้าอะไรลูก
ฟ้าฟ้า
อันนี้
ฟ้าบอก
ฟ้าอะไร
ปลาทอง
ปลาทองไหนของใครอะไรบอกสิ
ผมอันนี้สิงสไปโดน
คืออะไรมันคืออะไรบอก ยิปซีบอกคืออะไรของยิปซี
อันนี้สับปะรด อันนี้กิ้งก่าคาเบลี่
อ่าของโนอาล่ะ โนอาคืออะไร
มังคุดแต่ไม่มีปีก
โอเคอ่าอ่าวางไว้นั่นคือผลงานของเรามากลุ่มหนุ่มๆนะกลุ่มด้านหลัง กลุ่มเพทายเพทายปั้นอะไรวันนี้
ไม่มีมีน้องหมาครับ
น้องหมาก็อะไร
แล้วก็บลูเบอร์รี่ครับ
บลูเบอรี่
แล้วก็แอปเปิ้ลครับ
เราล่ะ เอาเราล่ะอะไร
เจอรี่
ของผมตามผลไม้ปีศาจ
เจอรี่
อ่าผลไม้ปีศาจอีกแล้วอ่าของเราล่ะ
เจอรี่
มากลุ่มสาวๆ เบาหวิวเบาหวาน
พูดครับไม่ก็ของ
เบาหวิวปั้นอะไรครับเบาหวิว
องุ่นกับ
ไหนองุ่นกับ
หมู
นี่ค่ะ
หมู
ทำไมเพื่อนไม่บอกว่าพยูนบ้าง
ปั้นเพื่อนตัวเองไหนน้ำหวาน
หนูปั้นแมงมุมกับสตรอเบอรี่ค่ะหนูปั้นเสือกับสตรอเบอรี่ค่ะเอ้ย
โอเค
แตงโม
แตงโมโอจำชื่อของตัวเองไม่ได้เป็นไงครับผลงานของนักเรียนชั้นป .ห้า เราจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ สิบคะแนนกลุ่มนี้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ร้อยคะแนนเลยค่ะ
ร้อยคะแนนอ่าโอเค อ่าเหลือกลุ่มสุดท้ายเหลือพี่ก้าวไม่มาบอกเลย ไหนพี่น็อตปั้นอะไร
นกกระจอกกับองุ่น
นกกระจอกกับองุ่นเก้า
นกเคลื่อนที่
ปันปัน
เอาผมมังคุดกับงูครับ
เออบอกแม่มาดูนะใน YouTube นะบังคุดกับงูของเราเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ของนักเรียนชั้นปอะไร โอเคบ๊ายบาย